อ่ะ
นิทาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องโซนมาวิชา
มาทำอะไรกัน
มาเล่นกัน อุ้ยมาทดลอง
ทดลองอะไรนี่
วิทยาศาสตร์
โดยการเทน้ำใส่
เทไปอีก
M&M เพื่อที่จะให้มันละลาย
พอยัง
เทไปอีก
นิดนึง
ให้มันท่วมนะ
นิดนึงเออพอแล้วลูกกระแสน้ำมันวนแล้ว ปล่อยให้มันละลาย มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มมาแล้วมันจะ
เฮ้ยมันได้ผล
ขยายตัว
ดูในกล้อง
โอ้โหมันเริ่มแบบจะทิ่มเข้าไปอยู่ศูนย์กลางแล้วสีแต่ละสีเนี่ย
สี
กระจายตัวกระจายตัว
ก่อน
เรียกว่าอะไรนะปฏิกิริยา
เฮ้ยมัน มา
Emulsion ปะ
อืม จำไม่ได้
ว้าวทุกคน
เด็กเรียนวิทยาศาสตร์เคมีจะรู้ตอนนี้ OZONE สาธิตให้ดูโดยการเอา M&M
สาธิตเฉยๆไม่ได้เอามาเล่น สาธิตว่ามันมีสีเขาพ่นสีแต่
สีรุ้ง
อย่าไปโดนจานสิ
ไม่ได้เอามาเล่น นี่
โดยมีการสนับสนุน
อย่าดูกลาง
เครื่องดื่ม
ดูกลางกัน
เฮ้ยอย่าไปโดนจาน
เครื่องดื่มบูมโกโก้
ล่าล่าล่า
ได้อยู่ไหน
ดูไกลๆดูไกลๆดูไกลๆ
ดูได้แล้ว ไม่เอาแล้วหมดเลย
เป่า
แล้ว
เอาเป็นปฏิมากรรมแบบหลายสีเลยเจ๊เดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นก่อนหนูถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
อย่าเพิ่ง
เกลือได้